เวลาเราสร้างบ้านหรืออาคารนะครับ สิ่งที่เรามักจะเจอหลังจากการก่อสร้างเสร็จอยู่แล้วอาศัยแล้วก็คือ2รอครับ งงนะสิ2รอคืออะไร รั่วแล้วก็ร้าวครับ แน่นอนรั่วก็คือหมายถึงหลังคารั่ว และร้าวก็คือผนังร้าว เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูกันดีกว่าว่า ผนังมันร้าวมาจากอะไรบ้าง และเรามีวิธีที่จะป้องกันหรือแก้ไขอะไรได้บ้าง ลำดับแรกเรามาดูสาเหตุที่ทำให้ผนังร้าวกันก่อน ข้อแรกเลยนะครับก็คือเกิดจากโครงสร้างฟังไม่ผิดหรอกครับ เกิดจากโครงสร้างนี่แหละครับ เพราะว่าผนังนะครับต้องตั้งอยู่บนโครงสร้างถูกไหมครับ เวลาที่โครงสร้างมีปัญหา โครงสร้างขยับตัวรอยร้าวจะเกิดที่ผนังก่อน แม้กระทั่งว่าโครงสร้างไม่ได้มีปัญหา แต่โครงสร้างสามารถขยับตัวได้แอ่นตัวได้ให้ตัวได้ แต่ผนังนะครับตั้งอยู่บนโครงสร้าง เพราะฉะนั้นผนังจะรับแรงเมื่อเกิดการเคลื่อนไหวก็จะเกิดการแตกร้าว เราเรียกสาเหตุแบบนี้ว่าเกิดจากโครงสร้าง ซึ่งก็ต้องไปดูตั้งแต่การออกแบบรวมถึงกระบวนการก่อสร้างด้วยครับ ข้อ 2 ข้อถัดมานะครับ เกิดจากมาตรฐานการทำงานของผนัง อย่างเช่น รอยร้าวที่เราเห็นตรงมุมประตูหน้าต่างที่มักจะเจอบ่อยๆ ซึ่งเกิดจากการที่มาตรฐานของเสาเอ็นทับหลังไม่ครบถ้วน อันเนี้ยก็ต้องไปควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามมาตรฐาน ส่วนข้อ 3 นะครับ ก็คือเรื่องของฝีมือช่าง อันนี้ตรงไปตรงมาครับ สวยไม่สวย ต้องไปเฟ้นหาช่างให้ได้มาตรฐานให้มีฝีมือ แล้วก็มีทักษะ เพราะงานก่อฉาบเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะครับ และข้อสุดท้ายข้อ 4 นะครับ ก็คือการเลือกใช้วัสดุครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอิฐเอง หรือแม้กระทั่งปูนก่อปูนฉาบ ต้องเลือกใช้ของที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานครับ อย่างปูนก่อปูนฉาบเนี่ยลุงช่างมักจะแนะนำพวกเราไว้เสมอว่า ให้ใช้ปูนซีเมนต์ผสม เพราะว่ามีความสม่ำเสมอ แค่เพียงผสมทรายกับน้ำก็ใช้ได้ทันที และที่สำคัญนะครับ เลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพมีมาตรฐานผลิตมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ และเมื่อพูดถึงปูนก่อปูนฉาบ หรือปูนที่ใช้ในการก่อสร้างทั่วไป ช่างก็มักจะนึกถึงปูนตราดอกบัว ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เน้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มซีเมนต์โดยเฉพาะ ปัจจุบันนะครับเขาได้พัฒนามาให้ลด CO2 ภายใต้สัญลักษณ์ Go Green เอางี้เดี๋ยวลุงช่างจะแนะนำปูนให้พวกเราสัก 3 แบบนะครับ ที่ใช้งานได้ครอบคลุมในงานก่อสร้างขนาดเล็กทั่วไป ตัวแรกนี่เลยครับ ปูนบัวเขียวนะครับ ตัวนี้ต้องใช้แน่ๆ เพราะใช้กับงานก่อฉาบทั่วไป คุณสมบัติเหนียวลื่น แห้งตัวพอเหมาะ ยึดเกาะดี ผนังฉาบแข็งแรงไม่แตกร้าว เหมาะกับงานคอนกรีตสำหรับโครงสร้างขนาดเล็กด้วยนะครับ ตัวที่2นะครับสำหรับเน้นงานฉาบโดยเฉพาะเลยครับ นี่เลยครับ บัวพลัสครับ ตัวเนี้ยเก่งงานฉาบเนื้อเนียนเหนียวนุ่มลื่น ไม่ต้องผสมน้ำยาช่วยฉาบเลยครับ เรียกว่าเป็นขวัญใจช่างฉาบโดยเฉพาะเลย ตัวที่3นะครับเป็นบัวแดงไฮเทคเอ็กซ์ตร้าครับ อันนี้ใช้กับงานเทโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ รวมทั้งพวกวงบอบล็อกนะครับหรือท่อระบาย และปูนทั้ง 3 ตัวที่ลุงช่างแนะนำเนี่ยเป็นสูตร Go Green เป็นสูตรการผลิตที่รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ซึ่งการผลิตปูน 1 ตันด้วยกระบวนการนี้จะช่วยลดก๊าซ CO2 ได้เท่ากับการปลูกต้นไม้ 5-6 ต้น ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก ลดโลกร้อน จะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับ นอกจากเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้ว เรายังเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีกระบวนการผลิตที่รักโลก รักสิ่งแวดล้อม เหมือนที่ลุงช่างเลือกปูนตาดอกบัว สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศครับ